เอาโจน้อยโชกุนสวัสดีครับพี่น้องเร็ว
อีก้าพี่น้อง
พี่น้องทางช่องไหน
ต้อง เลี้ยงลาบปลาตอง
เรื่องระปะตองบ่
มันนี่มาติดวาว
เขา เออฮอดฤดูกาลแล้วเนาะ
ฮอดเลย สิฮอดเลย
อันนี้เฮ็ดว่าวหยัง
จุฬา
จุฬาขนาดหนึ่งร้อยเซนเนาะ ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดโค้ง
ผมครับ
เซียนโจนี่ครับ วาวหน่อยวาวใหญ่หลายดวง เริ่มแล้ว ติด ผ้ายาง ดำ นี่ส่วนเป็นไหน นี่ที่เด็ด เบิ่ง อีหลุมของโซกุลครับ บรรยากาศ นี่ <laughs> โอ้เพิ่นใส่หางแล้วตัวเมื่อกี้เพิ่นบ่ใส่หาง จากอีหลุมกลายเป็นปักเป้าแล้ว โอ้ เอาเหลือมเริ่มผลิตไปเนาะนี่เอาเหลือม เอาเหลือมขายลูกชิ้นบ่ คุณเฮือนเอาเหลือมครับ เห็นบ่ครับ หลังคาน้อยๆนั่นข้างกกเผา นั่นนะครับเฮือนเอาเหลือมครับ อยู่คนละฝากธง บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ ปีนี้ก็สิพ่อได้ทำครับไม่มีบ่หลาย ฝากติดตามครับนี่ครับ ตึกกลางเรียบร้อยแล้วนี่ ท่านได้ถูปันใด ปีกคู่หนึ่งได้แล้วเมตรแปดสิบ นี่ครับ เดี๋ยวจะคอยรีวิวไปเทละตัว อันนี้เป็นเซียนโจกับ โชกุนซอยกันติด ล่าเทคเมียนเลยอยู่คือกันไหมเนาะ
อยู่
เฮ็ดวาวการของเผายังขึ้นเนาะ ดวงใหญ่ปานนี้บ่มีปัญหา นี่ครับส่วนหนึ่งเมตรใส่สนูนะมันวะดวงนี่ สนู สนูเซียนโจดังเด้นี่อย่าว่าเด้นี่ ดังดีเด้นี่ เดี๋ยวสิมา เทศให้เบิ่งครับ มื้อนี้เลยได้เทศเล่นบ่ โอเคเทศเลยเนาะคลิปต่อไปเนาะ เออเดี๋ยวติดให้มันแล้วเด้อ เสือกมีบ่เสือก
มีอะ
เออเสือกก็มีเทศเลยเฮาลมดีๆยามเว้นนี่ บุ้ยเซียนโซกุล เอาคัตเตอร์กูไปกรีดพื้นมันก็เศร้าคมแล้วว่าอยู่ว่ะ เอาเอา จัดไป